สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะเราก็มีกิจกรรมในครอบครัวช่วงวันหยุด นะคะ ช่วงหน้าร้อน ในประเทศเยอรมันของเรานะ เขาก็จะมีการกิจกรรม ปั่นจักรยานเสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะมีดังบ้าง เพราะว่ามันเป็นอากาศที่ดีมีแสงแดดเนาะบางทีก็อาจจะร้อนไปนะวันนี้ก็ร้อนมาก กิจกรรมวันนี้เราก็จะพามาล้างรถ มอเตอร์ไซค์นะวันนี้ ล้างปีละครั้งนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรม ภายในครอบครัวนะ เป็นชีวิตจริงของเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะ ชีวิตก็ไม่ได้สวยหรูนะเราก็ต้อง เรียกว่า ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนคนทั่วไปนะไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ในยุโรปนะเราก็ มีเรียกว่าวิถีชีวิตที่แตกต่างกันเนาะก็จะคล้ายๆกันก็ ถ้าเราอยากได้เงินนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะเราก็ต้อง ทำงานนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ ง่ายๆเลยไม่ต้อง ซื้อหวยไม่ต้องไปเสี่ยงโชคไม่ต้องไปเสี่ยงดวงนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างว่าใครขยันคุณก็จะมีเงินทองใช้อย่างแน่นอนเนาะการใช้ชีวิตครอบครัวก็ เราต้องเลือกก่อนที่เราจะมาใช้ชีวิตที่นี่หรือก่อนที่จะทำอะไรต่างๆนานาเนาะวันนี้เราก็มาล้างมอเตอร์ไซค์ ยามาฮ่ามอเตอร์ไซค์คันแรกที่เราไปเดทกับสามีนะ วันนี้ คันเก่าปะทะกับคันใหม่เนาะ คันหลังของเรานะอันนี้ก็เป็นคันใหม่ที่ สามีซื้อมานะเดี๋ยวเรา ก็ว่าจะขายอยู่นะใครสนใจก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาติดราคาว่าจะขายเท่าไหร่เพราะว่าเขาอยากจะ ไปซื้อคันใหม่อู้นั่นไง นะใครที่ชอบแบบ อันนี้เป็นหนุ่มโสดตัวเล็กๆแต่เขาชอบคันใหญ่ๆนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราถึงเชียร์คนโสดเนาะเพราะว่าเขาจะ รีบแต่งงานเพราะเขาจะได้ไปลดหย่อนภาษีนั่นเองนะ วันนี้ให้ชมบรรยากาศบรรยากาศชีวิตจริงการทำงาน ต่างๆเนาะว่าเราทำอะไรบ้างสามีก็มาหัวเราะว่าเรารีบมานั่งเม้ามอยหอยสังตรง รถสวยๆตรงนี้ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวมาดูกิจกรรมด้วยกันนะไปค่ะ กิจกรรมวันหยุด วันครอบครัวนะ เราก็ ทำงานช่วยกันนะ อันนี้เป็นเมียฝรั่งที่ เราไม่ได้มาเป็นมาดามนั่งสบายเป็นคุณนายเลิศหรูนะ เราทำงานทุกอย่าง ที่เราสามารถทำได้เนาะ ก็เป็นการ เรียกว่าช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะมาหาแฟนชาวต่างชาติแล้วจะสบายเนาะ คุณคิดให้ดีๆนะ ใช่ว่าจะไม่มีนะ ก็มีแต่ น้อยมากที่จะมาแล้วบุญภาวาสนาส่งเนาะ มันก็ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะนะ อันนี้ ชีวิตจริงเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะ คนส่วนมากเลย อยากได้เงินก็ต้องทำงานเองเนาะ ไม่มีน้อยคนที่สามีเขาคือจะให้เงิน เราใช้แล้วก็จะส่งไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะมีน้อยมากนะ สำหรับเราเนี่ย เราก็ไปรับงาน มินิจ็อบเล็กๆน้อยๆนะ เพื่อที่จะส่งเงินไปช่วยเหลือทางบ้านได้บ้างนะ เท่าที่เราสามารถทำได้แต่ จะไม่พยายามขอเงินสามีนะ เพราะ การที่เราอยากได้อะไรเราต้องทำเอง มันจะรู้สึกมีเกียรติและ มีศักดิ์ศรีมากกว่าเนาะ เอาที่เราสามารถทำได้เนาะ ถ้ายังไม่มีก็ยังไม่ส่งนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่เราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะ ไม่ได้หมายความว่ามีแฟนชาวต่างชาติแล้ว คนคนนั้นจะต้องมีเงินเลย อันเนี้ย ก็ไม่ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องจริงเนาะ อยากได้เงินคุณก็แค่ไปทำงานเนาะ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมามีแฟนชาวต่างชาติ คุณอยู่ที่ไหนในโลกใบเนี้ย คุณอยากได้เงินคุณก็ต้องทำงาน ลูกชายอยากได้เงินลูกชายก็ต้องทำงานด้วย ต้องช่วยกันนะ ไม่ใช่มาแบมือ ของเงินเราบอกเลยว่าลูกอยากได้เงินลูกต้อง ช่วยแม่ทำงาน เนาะ กว่าเราจะได้เงินแต่ละชั่วโมงเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ เหนื่อยไม่ว่าจะทำความสะอาดหรือการ ดูแลปูผ้าหรือการทำอาหารอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันทำให้เราเหนื่อยกับสภาพอากาศด้วย หน้าร้อนเราก็ร้อน หน้าหนาวเราก็หนาวหิมะตก อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างว่า จงอยู่ในความเป็นจริงนะ ไม่ว่าคุณจะเป็น มาอยู่ในต่างประเทศอยู่ในยุโรปนะ เรามี เรียกว่า ความคิดที่ถ้าลงมือทำเราก็จะได้เงินทองนั่นเอง ไม่ได้สบาย อย่างที่ใครคิดพูดไปก็เท่านั้น มาล้างรถมอเตอร์ไซค์กันต่อ คันนี้ เป็นคันเก่าครั้งแรกที่เรามา ในยุโรปเนาะ สามี ก็เอาคันนี้นะมารับ คันนี้นี่ สามสิบ กว่าปีก็ยังใช้ได้ อันนี้เป็นคันใหม่ นะคะ คันใหม่ก็ขัด อย่างดีเลย บอกว่าจะไปขาย คันนี้คันนี้สามีบอกว่ามันหนักเกินไปเพราะว่าเขาตัวเล็ก แล้วเวลา ติดไฟแดงจอดแล้วเวลาสมมุติจะถอยหลังนิดนึงเนี่ยมันหนักมากนะวันนี้ ใครสนใจอยากจะ ซื้อนะอันนี้ถ้าขายต่อน่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ออยนะอันนี้คิดว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะเห็นสามีพูดประมาณนั้นนะ อันนี้รถเก่าเนี่ยใช้ได้สามสิบปี ก็ยัง เอ่อใช้ได้อยู่แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนโช้คนี่เราอยากจะ ลองขับ แต่ว่าไม่ได้เนาะก็ขอนั่งเฉยๆนะ ขับไม่ได้เพราะว่ามันหนักมากๆเลย วันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศแล้วก็วิถีชีวิตจริงสำหรับ ชีวิตในต่างแดนเนาะการที่มีครอบครัวกิจกรรมในครอบครัวในแต่ละฤดูเนาะหวังว่า จะ เรียกว่าให้ความเพลิดเพลินแล้วก็ให้คติในการที่จะมาใช้ชีวิตหาสามีชาวต่างชาติหรือชีวิต ในชนบทหรือในตัวเมืองนะก็อวยพรให้ทุกคนนะจงประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่หวังเอาไว้นะขอบคุณสำหรับทุกคนที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะชมบรรยากาศ กันอีกสักนิดนึงนะขออนุญาตนั่งปั้นจิ้มปั้นเจอนะคะ ไปค่ะ